สวัสดีครับ เร็ว สวัสดีครับเลย สวัสดีครับ วันนี้เรามา เล่นสระน้ำกัน ใช่ไหม วันสงกรานต์นะวันนี้ เฮ้ยอย่าฉีดพ่อดิเปียก แหมนี่ลูกชายมาหานะครับพี่ตุลนะพี่ตุล bye bye กล้องก่อน bye bye กล้องก่อน เทเลส พี่ตุลนี่5 ขวบ6 ขวบแล้วนะใช่ไหมใช่ไหมครับ6 ขวบแล้วไหม5 ขวบครึ่งจะขึ้นตอนขึ้นบ้าน3นะครับ เทเลสกี่ขวบครับ เทเลส กี่ขวบ
2 ขวบ
2 ขวบใช่เหรอ3 ขวบ 7 เดือน วันนี้วันหยุดนะครับได้กลับระยองนะ ได้พามาเล่นน้ำกัน อ่ะปาล์มใส่ให้หลานนะ อ่ะให้อาปาล์มใส่ให้ นี่เราไม่ได้กลับบ้านนานเลยไม่ได้เจอลูก ไม่ได้เจอพี่ตุลนานเลยนะ
เก่งจัง
ฉีดน้ำ ใส่เลยนะ เล่นได้ไหม ติ๊กที่ไหนไอ้นี่ เอซิกก๊อก
แล้วก็ไม่โทรตาม
เฮ้ย19 Gen 5ด้วย นี่17 Gen 5นะครับโอ้โหน้องให้ปืนมากระบอกนะครับผม รีวิวเลยรีวิวเลย17 Gen 5นะออสเตรียนี่ ทูโทนด้วยชมพูขาวนี่ อ่ะพี่ตูนเอาเปล่า อ่ะก็ให้
เหมือนของทะเลเลย
อย่าฉีดพ่อดิ อ่ะเจ๊ นอนเลยพี่ตูนนอนเลย ปิ้วๆเลยเนี่ยอู้เย็นไหมโอ้ เย็นไหม โอ้เย็นนะพ่อลงเล่นด้วยเหรอวะ เห็นไหม เอาไว้แล้ว เอาไว้แล้ว
เอาน้ำเอาของ
ทำไมปากแดงกันนะ
เอาน้ำใส่ก่อนนะครับ
ฮะ แม่ดูให้ยังแงดูปากแดงอ่ะ มาทอง เล่นน้ำแดงมาขวดหนึ่งครับ
2 ขวดแล้วมั้ง
เฮ้ยมันมีนั่นน่ะเอาปูมาใส่เฮ้ยอย่ายิงมันนู้นสิ เอาปูใส่ดิ ดูดิมันผลิตฟองได้ไหม ผสมไอ้นี่น้ำเอายามน้ำอ่ะ ปุ๊บ เดี๋ยวรอน้ำเต็มก่อนนะเอาสไลเดอร์ได้นะ สไลเดอร์เลยสไลเดอร์เลย โอ้
ใส่น้ำอ่ะ
ฮะ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำ ใครมาเติมน้ำมา อ้าว ไป อ้าว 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 อ้าวฉีดโอ้ยอย่าฉีดเข้าหน้าลูก ฉีดเข้าตาพี่ทำไมอ่ะ ฉีดตัวพี่ตูนฉีดตัวน้องอย่าฉีดหน้าอย่าเข้าตา ฉีดตั้งแต่นี่ลงมา โอเคคอลงมา เทเลสห้ามฉีดเข้าหน้าอย่าเข้าตา
ตัดผมแม่เมื่อวานนี้จับตัดผมที่ร้านข้างบ้านปู่ไง
เอาไหมเติมอีกไหม
เนี่ยหล่อไหมเทเลส เทเลสนี่
ไรครับ
นี่ค่ะผมสั้นเลย สวัสดีครับ สวัสดียายยัง สวัสดียายก่อน สวัสดีโอ๊ยอย่าฉีดแม่
ฉีดข้างล่างอะลูก อย่าเข้าตา
ดู
ฉีดลงข้างล่าง พี่ตูนฉีดตัวน้องห้ามฉีดหน้าเข้าตาลูก ฉีดหน้าฉีดข้างล่าง ลงกระเปียกกล้องวันนี้
สวัสดียายยังเนี่ย
เฮ้ยพี่ตูนเอาใบไม้ออกให้พ่อลูก เฮ้ยปลาพี่ไอ้กองน้ำไปไหนวะ ไอ้ที่กระชอนอ่ะ
อะไรอะจมน้ำรถสิ
ไม่เองถือไม่ได้
เนี่ยตัดผมอ่ะไหนไหนโชว์ให้
อ่ะพี่ตูนเนาะ โน่นทะเลอยู่นี่อันนี้
ตูนตัด ตัดแล้วตัดก่อน
พี่ตุลตัดผมไม่ร้องไห้แล้ว
ตัดผมไม่ร้องไห้ เทเลสอะร้องแป๊บเดียว
<laughs> เอาสิ อ้าวพ่อแรงกว่านะฮ่า อ่า อ่า เอาดิ
เทเลสคุยกับยาย
โอ้ยโอ้ย
เทเลส
โอ้ย โอ้ย
กลับพรุ่งนี้
เอ้ย
โอ้ยเธอได้มาคุยกับตาลูก
ตีตูดเนี่ยตีตูดด็อก
เร็ว
ตีตูดเทเลสเนี่ยเฮ้ย
ว่ายน้ำ
ตีตูดมัน เออว่ายน้ำอ่ะ
นี่
เออยิงตัว
ว้า ว
เทเลสนี่ดูตานี่ตา เฮ้ยนี่เทเลสดูตาดิ
นั่งทับปืนแตกกันอ่ะ
ไม่สนใจแล้วเลย เทเลสดูตานี่ นี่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 เอ๊ะ
เห็นไหม
เล่นน้ำค่ะ
เห็นไหมอ่ะล้างหน้า
เย้
ล้างหน้า
เล่นน้ำแข็ง
เออ ล้างหน้าเออ
ไม่สนใจแล้ว แล้วเมื่อวานทำบุญอะไรอ่ะ
อย่าฉีดหน้าพี่นะลูก เข้าตาลูก ใครปวดฉี่ต้องฉี่ข้างนอกนะรู้เปล่าปวดฉี่บอกนะต้องไปฉี่ข้างนอกนะห้ามฉี่ลงน้ำนะ
ใช่
แต่เลสถ้าปวดฉี่บอกพ่อนะ
ว่าวันอังคาร
ห้ามฉี่ในนี้นะ โอเคไหม
โทรศัพท์
เออโอเคครับ
อะไรอยากเทน้ำพ่อ
เอาเดี๋ยวเอาไปฉี่กับพี่จุนน่ะ
อะไรอยากเทน้ำหน่อย
ฮะ เทน้ำไหนอ่ะ
ขวด
โอ้ยเต็มแล้วน่ะ เต็มแล้วอ้าว พี่จุนหยิบปืนนะให้พ่อเถอะ โอเค
ขับไปเอง
อ้าว ไม่มา
เอา
ป้าใครซื้อมาน่ะ ใครซื้อมาเนี่ย
คุณหันมาแล้ว เอาเรามายืนคู่กับน้องแล้ว หนึ่งเธอเล็กเนี่ยมองแม่ก่อนหนึ่งสองสาม เอาเธอเล็กจะฉีดแม่
อ้าวพ่อ เอาดิ เอาดิโอ้ยลม ลมเหรอลมเหรอ เอาดิเอาดิ เอาดิ อันนี้ใหญ่กว่าดิ เอาดิ เอาดิเออมีสองอันด้วยสู้ได้ป่ะเออว้า เอาดิ เอาดิเอาดิเอาน้ำหมดตัวกระสุนหมด
เอ๊ะขึ้นแล้ว
เออ
โอ้โห
เออหมุนเนี่ยพี่ตูนหมุนเข้าลูก เออหมุนโอเคนั่นละอ๋อไม่ต้องแน่นมากเออ อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ยลูกกระสุนหมด บรรจุ โอ้ย บรรจุ
อะไร
อ่ะ อะไรลูกกระสุนหมดอีกแล้ว อะไร
เล่นได้ไหม
เฮ้ยมันบรรจุแล้วยิง ยิง ไอ้ โอ้ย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 เอาดิโอ้ย โอ้ยโอ้ยหมาโอ้ยเดี๋ยวนี้ต้องใช้ปืนใหญ่ ต้องใช้ปืนใหญ่ เอาดิโอ้ย โอ้ยหลบหลังหลบหลัง หลบหลังเหรอ หลบหลังเหรอ โอ้ยได้ก็ยิงต้นไม้เลย ฮะอ้าวเฮ้ยตอนนี้มันไม่มีนะมันยิงออกไปได้เหรอ อ่ะ อยากได้ไหม
ได้
เออ อ่า เดี๋ยวพ่อเอาฟองนั่นให้เล่น นี่ให้ เดี๋ยวเอามาเนี่ยไข่ควงปาล์มอยู่นี่เอาเหรอ ไว้ในห้องน้ำเลย เออ เฮ้ยเอาน้ำให้แม่ หยิบน้ำให้แม่ดิ เออเข้าตา อย่าเข้าตากันดิ แสบตาน้ำเลยลูก
ทำไม
เออนั่งเล่นนะลูก นี่ไข่ควงปลาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยไข่ควงอันเล็กอะไข่แล้วเนี่ยนี่ในตรงปากประตูเนี่ย
ว่า อะไรอะอะไร
เออ นอนแช่ลูกนั่งเล่นนั่งแช่พี่ต้นเออจะได้ไม่ล้ม ฮะ พ่อไม่รู้เนี่ยผมไปรับ เออ
คุณหลา อะไรแบบเนี้ย
เออ ทำแบบนี้เหรอ แต่เทใส่หัวน้องลูกเข้าตา เทตัวเทตัว เทตัวลูก
ผ่านเข้ามาได้
เออเทใส่ตัว เทใส่ตัวลูก
อะไรได้แก่
เออ เออ เออคานไป คานไป คานไป พี่ตูนว่ายน้ำพี่ตูนว่ายน้ำโอ้โห อ๋อ พี่ตูนว่ายน้ำ มาใส่ในนี้มันเอาน้ำใส่ในอ่างนี่ เอาน้ำยาใส่ในถาดอะปาล์ม มันใช้อันเล็กอันใหญ่ อ๋อ กี่อัน น้ำต้องเอาน้ำยาใส่ในผสมใส่ใน แล้วมันจะพ่นออกมา เออให้ปาล์มใส่เนี่ย
เรียกมา
เนี่ยอาเป้ซื้อให้นะปู
ไปแล้วไปแล้ว
อาเป้ซื้อให้ เออนอนเล่นนะลูก เฮ้ย จะไปสาดเข้าจมูกน้อง เป็นไงเข้าสาดตัวลูก
อะไรอยากเห็นนั้น
เทใส่ตัวเทใส่ตัวเออโอเคแบบนั้นแหละ แต่เข้าจมูกเทเลสอย่าฉีดหน้าพ่อดิ เลือก ไม่โน เออสาดใส่ตัวพี่ตุลฉีดใส่ตัว เออ รถหน้าเข้าตา เออ อะไรอ่ะ น้ำยามันใส่ถาดข้างหน้าเนี่ยตามดึงถาดออกมาดิ เนี่ยถาดเหลืองๆเนี่ยมันดึงออกมาได้เออ แล้วก็เอาน้ำยาใส่ผสมนี่ใส่ในถาด เออแล้วมันก็จะดูดใช่ป่ะ เออ มันจะพ่นออกอ่ะ มันจะพ่นออกอ่ะ เห็นเขาใส่ในถาดนะ
อ๋อมันจะออกทางปากนี้ ท้องอ่ะมันต้องใส่จากข้างหลังนี่
ใช่เหรอ
ดี
ว่ายน้ำเก่งมาก
เหรอ ไหนลองไปเอาใส่ดิ
ไม่
ตามดูเลยมันดูดตรงไหน
บา
นอน อย่าน้ำเข้าหูนะ
เลย
ติดปะ ทาง เห็นไหม พี่ตูนระวังลื่นนะลูกสไลเดอร์เอา
อะไรเริ่มอ่ะโอ้ย
ลาดตัวน้องถูกต้อง
โอเค
เอเลสนอนน้ำเข้าหู น้ำไม่เข้าหูอ่ะนะ
นี่ที่รัก แบบนี้ไงอ่ะ
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวล้ม เห็นไหมชื่นใจไหม เห็นไหม
ไปน้ำก่อน
ว่ายน้ำอ่ะ
ทะเลไปน้ำ
ว่ายน้ำอ่ะ ว่ายน้ำอ่ะ โอ้ ว่ายน้ำอ่ะ โอ้ยกูพ่อเปียกเลย สาดน้องสาดน้องไว้สาดพ่อ สาดน้องน่ะ เข้าตาแล้ว
เลยอยากเข้า
แช่นอนแช่น้ำอ่ะ เย็นนะ เย็นไหมเอาหมอนไหม
เดี๋ยวนะ
เอาหมอนไหม
พอใจ
ติดแล้วน่ะ มันต้องพ่นออกรูนั่นน่ะปาล์ม น้ำยา แต่มันดูดยังไงไม่รู้อ่ะ เอาน้ำยาใส่นั่นเหรอ
โอเค
ฮะ
น่ารัก
พ่นออกปะ
กระโดด
พ่นเป็นฟองเหรอ เลส เจ็บไหมน่ะ ป่าก็แทกหรอก เนาะนั่งเล่นดีๆนั่งเล่นแบบพี่ตุล ไม่ต้องลุกเลย ปากก็กระแทกฟันหลุด
เดี๋ยวที่เสียใจ เอาไป
ไม่ต้องลุกพี่ตุลไม่ต้องลุกนั่งเล่นนั่งเล่นโอ เคสไลเดอร์เอาไม่ต้องลุกเดิน เดี๋ยวลื่น นั่งเล่นเอาลูก ว่ายน้ำมันอ่ะแต่พ่อเติมน้ำให้แค่ข้อเดียวพอ มันไปเป็นฟองอ่ะ
ฟองอากาศ
เป็นฟอง ไหนมาดิ เปิดดิ
เขาใส่น้ำยาไปแล้วนะพ่อ
เปิดยัง เปิดดิ
ทำแบบนี้
ใช่เหรอวะ
นี่ไงออกแล้ว ออกทางไหนวะ
อ้าวดับเลยอ่ะ
ไม่ครับ
นี่ไง
เอ๊ะ
อะไรแตกวะน่ะ ยางวะ
ฮะ ตามดู ไม่อะไรหล่นใส่วะ ไหนจะเดินมานี่ก่อน
ว้าวว้าวว้าว ว้าว แล้วใส่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นได้หรอวะ ใส่อะไรลงไป กดนี้ อาเป้ซื้อให้นะครับพังไปแล้วนะอาเป้ มันไม่นี่อ่ะ หรือเราทำเล่นไม่เป็น
เราไปเล่นไฟลูกบอลใส่กันกันเถอะ
เนี่ย
ใช่เหรอวะมันใส่น้ำเออ
ใช่นั่นแหละรูนั้นแหละแล้วก็เป่ารูนั้น
อ่ะ
ดับเลย
อืม
ไปเลย
เอ๊ะอ่ะ ใส่เลย
แล้วมันใส่อะไรครับมา
โอ้ยมีฟองด้วยนี่หวะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
โอ้ยมีฟองด้วย โอ้ยปวดท้องว่ะพี่เจ้ มานั่งเติมน้ำไหม
ฝนเหมือนกันดิ
โอ้
เอาแค่
ว่ายน้ำได้
นั่งเอาแค่ถึงอกนะ
ดีอะ โอ้ย เอาละไม่เอา
ก็ไม่ต้องพอละ
พอแล้ว
เอาคลิปนี้ก็ ฝากสวัสดีวันสงกรานต์ไทยนะครับปี67นะ โอเค เด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายอ้าวหันบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายอ้าว
นู่นบ๊ายบายกล้องนู้น เฮ้ ยเจอกันใหม่ปีหน้า
บ๊ายบายแล้ว
โอเคสวัสดีครับ ฟังแล้วเหรอ
น้ำเข้านี่
เข้ามอเตอร์เหรอเอ้า
จริงป่ะ เฮ้ย
ได้เข้ารูมันนี่มัน ปิดไม่ได้เลย
อ้าวแต่มันก็พ่นเลยอยู่ใช่ไหม
คนเราไม่รู้นะต้องวาง
ไหนเอาน้ำมาใส่พี่ตูนสั่งน้ำให้
จะดูดน้ำยังไงวะ
มาวะ
อ๋อมันพ่นฟองเว้ย
แล้วมันพ่นฟอง
เจมต้องใส่ไว้ในนี้
เอาอะไรใส่ล่ะ
ไอ้นั่นอ่ะ น้ำยา
ก็เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว
ใส่
พอแล้วน้ำยาอาบน้ำลูกมันจะต้องเป็นที่โฟมอ่ะไอที่เป็นโฟมพ่นฟองอ่ะมีป่ะมีขายป่ะวะ เธอเล่นมานี่ไปนะไปเล่นเดี๋ยวแม่
น้ำยาอาบน้ำอ่ะ
โอ้ยแสบตา ไม่ได้เดี๋ยวแม่พ่นให้ไหมน้องมาเล่น
มันพ่นเลยนะ
พ่นอ่ะ ไม่เห็นออกเลย
แต่มันต้องเป็นน้ำยาใส่ไปในนี้
ก็ใส่แล้วไง
มันก็จะพ่นไม่มี มันต้องน้ำยาพ่นๆอ่ะ
หมดแล้วนี่ไงก็มันพ่นออกในนี้หมดแล้วไง มันจะต้องเป็นขวดเลยเหรอ มันก็เยอะไปปะ
ต้องวางว่ะให้มันท่วมปากกูอะ
เออลองดิ
ลองวางไง
ลองกันนะลองดิ
จะได้เป่าออกมา
มันไม่มีฟองแล้วพอแล้ว
พอเป่ามันจะล้นออกมารูนี้
เออ มันจะ
น้ำยาต้องใส่รูนี้
ไม่มันจะต้องเป็นโฟมโดยเฉพาะอ่ะไม่ใช่น้ำยา
พอมันเป่า
เห็นป่ะที่มันเป็นขวดโฟมอ่ะ
กินไม่ได้
กินไม่ได้ด้วยร้อน
เจ็บตาไปเยอะ
เอาถ่านออก ไปที่เร็วๆ
เดี๋ยวเอาแค่ข้อเดียวเอ้ย